ตามเข้ามาเลยร้านเค้กเปี่ยมสุขไปแล้วค่ะ Best Seller Coconut Cream Pie เปิด TikTok ดูเจอคลิปเฮียที่ใช้โบอะก็บอกว่าเค้กอร่อยมากมาลองสิดอกนี่น่ากินมาก ขอบคุณนะคะเร็วมากเลยค่ะ หลักๆเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบมะพร้าวซะส่วนใหญ่ แต่เห็นอันนี้ปุ๊บอยากกินเพราะว่ากรุงเทพแบบมาแล้วแบบต้องมากินที่นี่ ครีมมะพร้าวคือแบบครีมไม่มาก ครีมแน่นมาก เออครีมเขาแน่นจริงอ่ะนี่คือชีสมะพร้าวนะคะ
รู้จัก
ไทมัสคัส
ไม่งง งงไหมแต่มันอร่อย
ความ creamy ความหวานของมะพร้าวมาปรับด้วยความแบบเปรี้ยวขององุ่นเนาะแต่ด้วยความที่องุ่นก็ไม่ได้เปรี้ยวจัดก็มีความแบบเปรี้ยวหวานอ่ะบานอฟฟี่ค่ะ ด้วย บานอฟฟี่คือแบบโอ้โห ละมุนมากค่ะ คือจริงๆแล้วตั้งใจมากินไอ้พายครีม coconut แต่กลับกลายเป็นว่าชอบอันนี้มากเลย อันนี้องุ่นอร่อยมากจ้ะ ดีมากไฟมัสคัสเนี่ย ชา ไต้หวัน รู้แล้วว่าทำไมขายดี ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนจีน มันคือมะพร้าวเว้ย แล้วคนจีนชอบกินมะพร้าวนะเว้ยดูเนี่ย The best coconut cream pie สายวิปปิ้งครีมต้องชอบ มานั่งโต๊ะไม่ถึง 15 นาทีนะ หมด หมด หมด